เมื่อผู้หญิงเงียบไม่พูดอะไร หลายคนคิดว่า เธอไม่รู้เรื่อง แต่ความจริงที่น่าตกใจคือ เธอรู้ทุกอย่าง แต่เลือกที่จะประหยัดพลังงาน การวิจัยทางจิตวิทยาพบว่า ผู้หญิงมีความสามารถในการอ่านสัญญาณทางอารมณ์สูงกว่าผู้ชายถึงร้อยละ 87 โดยเฉพาะการสังเกตการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของคนใกล้ตัว เมื่อสามีเริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆ เช่น กลับบ้านดึก ใช้โทรศัพท์แอบๆ หรือแต่งตัวดีขึ้นกระทันหัน ภรรยาส่วนใหญ่จะสังเกตเห็นตั้งแต่สัปดาห์แรก แต่ทำไมเธอถึงเงียบ ศาสตราจารย์จาก Harvard Medical School อธิบายว่า สมองของผู้หญิงจะคำนวณต้นทุนและผลตอบแทนของการเผชิญหน้าก่อนตัดสินใจ หากเธอรู้สึกว่าการโต้เถียงจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไร เธอจะเลือกเก็บพลังงานไว้ใช้กับสิ่งที่สำคัญกว่า การศึกษาจาก University of California พบว่า ผู้หญิงที่เลือกความเงียบในช่วงวิกฤต มักจะมีแผนการจัดการปัญหาที่ชัดเจนกว่าผู้ที่แสดงอารมณ์ออกมาทันที ดังนั้น ความเงียบของผู้หญิงไม่ใช่ความไม่รู้ แต่เป็นกลยุทธ์ทางจิตวิทยาที่ฉลาดกว่าที่เราคิด